นาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2564 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ได้เข้าพิธีอุปสมบท ณ วัดศรีบุญเรือง และวัดโพนงาม โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสุตตคุณาลงกรณ์ และพระครูสุวรรณธรรมาทร เป็นพระอุปัชฌาย์ สำหรับโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2564 วัดพระธรรมกายร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กระแสธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแผ่ปกคลุมทั่วพื้นแผ่นดินไทย ให้ประชาชนทุกหมู่บ้านทั่วประเทศได้สั่งสมบุญและเป็นแบบอย่างอันดีในการเกิดโครงการเช่นนี้ ให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ศึกษาและปฏิบัติธรรม เป็นหลักในการดำเนินชีวิต รวมทั้งยังเป็นการฟื้นฟูประเพณีการบวชของชายไทย และเป็นการบวชทดแทนคุณบิดามารดา และมหาปูชนียาจารย์ค่ะ